หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AnnieClay ค่ะ วันนี้แอนอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้มีโปรเจกต์ที่จะทำค่ะ จะเอาเสื่อที่ได้มาจากเมืองไทยสองผืนมาติดรวมกันค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นเสื่อวัดสองผืนติดกันค่ะ แอนต้องการทำให้มันเป็นหนึ่งผืนใหญ่ค่ะ ก็เลยเอามาเย็บติดกัน โดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วค่ะ เข็มด้ายแอนก็มีอยู่แล้ว ตามนี้ค่ะ สิ่งแรกที่จำเป็นคือกรรไกรค่ะ แล้วก็จะมีเข็ม เข็มที่มีขนาดใหญ่พอที่จะใส่ได้หรือไหมที่ที่แข็งแรงพอที่จะยึดติดเสื่อสองใบหนักๆนี้เข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งด้ายนี่แอนก็ได้มาจากกระสอบข้าวค่ะ ด้ายที่เย็บติดกระสอบข้าวใครรู้จักมั่งคะ อันนี้แหละค่ะ แอนก็เอามาแล้วก็เก็บเก็บไว้ทุกครั้งก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรวันนี้ได้ใช้แล้วค่ะ มาเรามาทำกัน ไปเลยค่ะ โอเค มาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ทำแบบคล้ายๆฟันปลานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหมเอ่ย จิ้มลงไป จิ้มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา <coughs> นี่นะคะ ทางนี้ก็เหมือนกันค่ะ จิ้มลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนสุดแล้วเดี๋ยว
ก็เย็บไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้เวลานานเอาการอยู่เหมือนกัน ใช้เวลาสำหรับแอนก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพราะว่าทำอะไรอยู่ในครัวไปด้วยค่ะ ทำกับข้าวไปด้วยนิดหน่อยค่ะ และเสื่อสองอันนี้ก็ได้มาจากเมืองไทยค่ะ เพราะว่าเทียบไปแล้วที่ขายในเว็บอื่นๆ ราคามันก็แพงพอกับส่งมาจากเมืองไทย ก็เลยซื้อมาจากเมืองไทย และก็มาเย็บเองค่ะ
และแล้วก็มาถึงตอนจบแล้วค่ะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีเสื่อใหญ่ๆใช้กันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทาดา เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยติดกันแล้วค่ะ
ทีนี้ก็ได้สองอันติดกันแบบนี้แล้วค่ะ สวยงามมาก อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังอีกนะนะแป๊บหนึ่ง แต่ตอนนี้ดูรอยเย็บก่อนค่ะ ดูใช้ได้เลยนะคะ
อันนี้พับครึ่งแล้วนะคะ เป็นด้านหลังค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพับให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเราจะเก็บยังไง แอนก็จะพับไปตามที่แอนต้องการเลยค่ะ ตามขนาดที่แอนต้องการเลย แล้วแอนก็จะไปหาเชือก หรือทำสายมามัดไว้ให้มันอยู่กับที่ ไม่หลุดไปไหน พร้อมที่จะไปใช้ในแคมปิ้งแล้วค่ะ